เชื่อว่าหลายคนน่าจะทราบถึงความอร่อยของซอสมะเขือเทศกันดีอยู่แล้วนะครับ ด้วยรสชาติที่หวานอมเปรี้ยวของมะเขือเทศทำให้ไม่ว่าจะทานกับเมนูอะไรก็อร่อยครับ คลิปนี้เราจะมาทำซอสมะเขือเทศเพื่อสุขภาพกันครับ ไม่มีการใส่น้ำตาล มั่นใจได้เลยว่าอร่อยแบบสุขภาพดีแน่นอนครับ ในช่วง สาม นาทีกับ Healthy โฟร์ ทำเมนูเพื่อสุขภาพง่ายๆใน สาม นาทีครับ ไปดูส่วนผสมกันเลยครับ อย่างแรกมะเขือเทศ หนึ่งกิโลครึ่ง กระเทียม สามสิบถึงสี่สิบ กีบ อิริทริทอล สอง ช้อนโต๊ะ เกลือหิมาลายัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู สอง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า หนึ่ง ถ้วยตวง ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องไปซื้อมะเขือเทศก่อนครับ ไม่งั้นเราก็จะทำซอสไม่ได้นั่นเองครับ เริ่มด้วยบากตรงส่วนขั้วของมะเขือเทศก่อนครับ เพื่อให้ปอกง่ายเวลาที่ต้มเสร็จนั่นเองครับ ตั้งหม้อรอจนน้ำเดือดครับ แล้วใส่มะเขือเทศลงไปต้มประมาณ สิบ นาทีครับ เมื่อครบ สิบ นาทีเราก็จะนำขึ้นมาน็อกน้ำเย็นครับ เพื่อไม่ให้เขาสุกต่อนั่นเอง จากนั้นเราก็จะปอกเปลือกมะเขือเทศออก ขั้นตอนนี้เราก็จะต้องค่อยๆเลาะเปลือกมะเขือเทศออกนะครับ ไม่งั้นมันจะเละได้ และข้อที่สำคัญที่สุดที่ต้องระวังเลยก็คือ มันร้อนครับ ระวังมือพองกันนะครับ เมื่อปอกเสร็จเราก็จะนำไปปั่นรวมกับกระเทียมครับ ในคลิปเราก็จะแบ่งปั่นสองรอบครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปกรองเพื่อเอาเม็ดออกครับ จากนั้นเราก็จะนำมะเขือเทศของเราเนี่ยไปเคี่ยวในหม้ออีกทีนึงครับ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ เคี่ยวจนซอสมะเขือเทศของเรามันเริ่มข้นขึ้นมานั่นเองครับ บอกเลยว่ารสชาติเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากครับ กินกับผักก็อร่อย กินกับสเต็กก็อร่อย กินกับไข่ก็อร่อย แต่กินกับเจลลี่เอ่อไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการทำซอสมะเขือเทศเพื่อสุขภาพครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ